คลิปนี้นะครับเราจะมาชมการปลูกแตงง่ายๆหลังบ้านครับ คลิปนี้นะครับใช้ถุงปลูกผักกับไม้ครับ วางให้เป็นซุ้มครับ ไปครับคุณผู้ชมไปดูวิธีการปลูกให้มันดกๆแบบนี้เลยครับ ใส่ดินปลูกต้นไม้ลงไปในกระถางครับ เป็นดินอะไรก็ได้นะครับ ที่มันถ่ายน้ำได้ดีครับนำต้นกล้ามาลงปลูกกระถางละ2ต้นครับ ต้นกล้าแตงเนี่ยอายุประมาณ 20 วันครับ เอากระถางมาเรียงเป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้ครับ จากนั้นก็เอาไม้ปักทุกกระถางเลยนะครับคุณผู้ชมปักให้เป็นซุ้มแบบนี้เลยครับ ลงกระถางมาได้ 10 วันนะครับคุณผู้ชมเราก็บังคับให้ต้นเนี่ยเลื้อยขึ้นไปบนค้างครับ สังเกตดีๆนะครับคุณผู้ชมต้นเนี่ยมันเริ่มมีหนวดพร้อมเลื้อยแล้วครับ ลงกระถางได้ 20 วันนะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นไซส์ประมาณนี้ครับ บางต้นเนี่ยเริ่มติดดอกแล้วครับ ให้ปุ๋ยกันหน่อยครับ ที่ใส่ไปนะครับก็จะมีเศษผักนะครับ แล้วก็จะเป็นมูลไส้เดือนครับ ประมาณ 30 วันครับ คุณผู้ชมต้นเนี่ยก็จะเริ่มติดผลผลิตเล็กๆ ให้เราได้เห็นแล้วครับ ประมาณ 45 วันครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ผลผลิตประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตัดเอาใบออกหน่อยนะครับ จะได้เห็นผลผลิตกันชัดๆครับ คุณผู้ชมเห็นผลผลิตไหมครับ ดกมากๆเลยครับ ปลูกในกระถางนะครับ ก็จะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือการดูแลเราจะได้ดูแลได้ง่ายครับ และที่สำคัญเลยเราปลูกหลังบ้านมีพื้นที่นิดหน่อยเนี่ยก็สามารถปลูกได้ครับ คุณผู้ชมท่านไหนชอบทานแตงกันบ้างครับ ชอบเอาไปทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ช่วงติดผลผลิตเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็หมั่นมาดูทุกเย็นนะครับ เพราะว่าหนอนเนี่ยชอบมาเจาะแตงเรามากๆเลยครับ1ลูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมโดนเจาะรูหนึ่งเนี่ยก็ดูไม่น่ารับประทานแล้วครับ แต่ถ้าเราปลูกแค่ 4-5 ต้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องโรคนะครับ เพราะว่าเราก็ดูแลต้นถึงอยู่แล้วนะครับ อันไหนเป็นโรคอันไหนเป็นเพลี้ยอันไหนเป็นหนอนเนี่ยตัดทิ้งได้เลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับ แตงเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ติดผลผลิตได้ง่ายมากๆเลยครับ แต่ว่าโรคแมลงเนี่ยก็เยอะเหมือนกันครับ ใครอยากปลูกแตงไว้รับประทานเองนะครับคุณผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทดลองปลูกกันดูนะครับ ต้นเนี่ยนะครับก็จะออกผลตลอดนะครับคุณผู้ชมก็จะเก็บได้เรื่อยๆนะครับประมาณ1เดือนครับ หลังจากเก็บผลผลิตได้ประมาณ1เดือนนะครับคุณผู้ชมแตงเนี่ยก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาตายลงไปนะครับ เพราะว่าแตงเนี่ยเป็นพืชอายุสั้นครับ ช่วงที่มันเก็บผลผลิตได้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมให้น้ำให้ปุ๋ยต้นด้วยนะครับ ต้นจะได้มีผลผลิตดกๆแบบนี้ครับ ใครชอบทานแตงที่อ่อนนะครับคุณผู้ชมเห็นลูกที่มันไซส์กำลังกินก็ต้องเก็บเลยนะครับ ว่าถ้าปล่อยไว้อีกวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมลูกเนี่ยจะใหญ่แก่ทานไม่อร่อยครับ ส่วนท่านที่ชอบทานลูกแก่ๆใหญ่ๆครับ ก็เก็บได้ตามอัธยาศัยเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ